น้าโค้กน้าโค้ก
ว่า
ว่าน้าโค้กพูดด้วยใจผมจัดเลยว่ะ
ทำไมวะ
เรื่องเมียเนี่ย
อ้าวไม่พูดนะพุกอกเลยผมไม่พุกอกเลยนะไอ้เหี้ยกูเนี่ย
โอ้โห ผมนี่ FC นะเลย
โอ้โหขึ้นเลยเหี้ยพูดแล้วขึ้นจริงไอ้เหี้ย
เรื่องแบบว่าไม่กลัวเมียเรื่องอะไรเนี่ยผม FC นะเลยว่ะ
มันอยู่ที่ใจไอ้น้องทำอะไรมันอยู่ที่ใจ
อ่า
คนเราใจกล้าสักอย่างรับรองไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ไม่ต้องกลัวมึงเชื่อกู
อ่า
ไม่มีเมียเนี่ยมันเปรียบเสมือนอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ส้นตีน
นี่ไงต้นตีนนี่ไง
เออ เชื่อกูจะบีบก็คายจะตายก็รอด
อ่า
สัตว์คิดแล้วในใจนะ คิดแค่คิดเฉยๆนะ
อ่า
จะกลับเอามีดหรือฟันหน้าแม่งเหี้ย
มันเขี้ยวเลยนะ
มันเคี้ยวเหี้ยเห็นสาวๆใน TikTok โอ้โหไอ้เหี้ยสวยๆนั่นเลย
เออ ตัดภาพที่เมียมาเมียเราเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
โอ้แล้วเลย
ไอ้เหี้ยผีเสื้อสมุทรชัดๆเลย ผีเสื้อสมุทรชัดๆเลยด่าก็เก่ง
อ่า
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ตัวก็อ้วนไง
อ้วนก็ไม่อ้วนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าความใจร้ายอ่ะความใจร้ายเหมือนผีเสื้อสมุทร
อ่า
เห็นใน TikTok เขาเต้นกันติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโอ้โหข่าวโบ๊ะเลยไอ้เหี้ยเอ้ยปรับตัดภาพมาที่บ้านไง
โอ้โห
ผีเสื้อสมุทร
<laughs>
แล้วคอมันที่อะไรแดงไอ้ฟิว
แล้วเลย
ฮะ
หดร้อน
ผดร้อนที่อะไรเมื่อคืนไปดมหมอยมาดิเนี่ย
ดมหมอยเลยหมอยมันดมได้ที่ไหนแล้ว
ได้ที่หอมจะตายดมหมอยกูดมประจำแหละหมอยเมียกูเนี่ยโคกินมึงเคยได้กินอันนี้ป่ะลูกกระรอกป่ะลูกกระรอกอ่ะ
โอ้โห ไม่เคย
กินอย่างลูกกระรอกอ่ะ
เร็วเลย
กินแบบลูกกระรอกเคยไปลองดมลูกกระรอกก่อน แค่นี้นะ
เอา
ตักดินแป๊บนึงไอ้เหี้ย
รู้เรื่อง